690,000 บาทไทรน้อยนนทบุรีครับ 100 ตารางวาสาธารณูปโภคพร้อมเลยครับ เหลือไม่เยอะแล้วครับ ถูกๆ สวยๆครับไทรน้อยนนทบุรีครับขึ้นเขตตำบลทวีวัฒนานะครับ ตรงนี้ก็แบ่งล็อกละ 100 ตารางวาครับราคาก็ค่อนข้างถูกมากนะครับ เริ่มต้นเพียง 690,000 บาทเท่านั้นเอง ถูกๆ แล้วก็ทำเลดีมากนะครับ จากโครงการนะครับเข้าตัวอำเภอไทรน้อยอยู่ประมาณ 5-6 กิโลเมตรเท่านั้นเองครับทำเลดีมีศักยภาพมากๆครับละแวกนี้ก็จะมีเพื่อนบ้านมีชุมชนครับมีหมู่บ้านจัดสรรใกล้กับวัดไทรใหญ่นะครับลืมบอกว่าตรงนี้ถ้าปักหมุดใกล้ๆเลยก็จะเป็นวัดไทรใหญ่นะครับห่างจากเราอยู่ประมาณสัก 2 กิโลเมตรนะครับเซเว่นร้านสะดวกซื้อต่างๆนี่ก็ใกล้มากนะครับและรัศมีประมาณ 1 กิโลเมตรเท่านั้นเองครับเดินทางง่ายเดินทางสะดวก ศักยภาพดีมีไม่เยอะนะครับ โครงการนี้มีแค่ 9 ล็อกเท่านั้นเองนะครับตอนนี้เปิดจองทำถนนยังไม่เสร็จเลยครับสาธารณูปโภคที่เราจะมีให้ก็คือ มีไฟฟ้ามีน้ำประปา มีถนนตรงนี้เรายกสาธารณะ 6 เมตรนะครับแล้วเราจะลงเป็นคอนลาดยางให้นะครับ จะลงเป็นลาดยางผ่านหน้าแปลงทุกแปลงเลยครับ แต่โครงการนี้แจ้งไว้ก่อนนะครับ เราไม่ได้ถมให้นะครับ ให้ลูกค้าถมเองนะ เรา save งบให้ลูกค้านะครับ ขายถูกๆครับ 100 ตารางวาขายเพียง 690,000 บาทเท่านั้นเองครับ ว่าง 4 ล็อกสุดท้ายแล้วนะครับ เปิดโครงการยังไม่ถึงไหนเลยครับ เหลือ 4 ล็อกเท่านั้นเองนะครับ แวะเข้ามาชมได้ครับ ตรงนี้จะวิ่งหน้าโครงการนะครับ จะวิ่งเลียบคลองตาสังเข้ามานะครับ ก็เดินทางง่าย ปักหมุดวัดไทรใหญ่ได้เลยนะครับ เข้าอำเภอไทรน้อยก็นิดเดียวนะครับ เดินทางง่ายๆ สะดวกเลย แวะเข้ามาชมโครงการนะครับ นัดหมายล่วงหน้าหรือว่าติดต่อขอดูผังก่อนเข้ามาชมได้นะครับ ว่าว่างกี่แปลงเนาะติดต่อจักรกฤษที่ดินสวยได้นะ 0659098115 ครับ เบอร์นี้ add ไลน์ก็ได้หรือว่าจะโทรตรงโทรด่วนเลยก็ได้ครับ ติดต่อจักรกฤษที่ดินสวยครับ